สวัสดีครับณสยามสามหกห้านะครับวันนี้อยู่กับผมสุรนาถอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีชาวณสยาม สามหกห้าทุกท่านนะครับวันนี้ ที่เห็นอยู่ในถุงนี้มันคือ ต้นอ่อนของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเพาะ เจ้ามะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็งอกไวนะครับงอกเร็ว แล้วก็อัตราการงอกก็สูงนะครับ สำหรับใครที่ชอบทานผลของเจ้ามะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีสรรพคุณมากมายนะครับ ที่สำคัญสามารถเอาคั้นน้ำมันมา กินได้นะครับ ด้วยลักษณะพิเศษของไอ้เจ้าเมล็ดมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่นะมันเบนๆจะคล้ายๆกับไอ้เมล็ดของลูกขี้เหล็กนะฮะ เวลาเราไปเพาะมันก็จะขึ้นยากหน่อยนะครับ เวลาเราไปลงดินนะฮะก็ไม่รู้ว่ามันจะงอกเมื่อไหร่นะครับเอาไปบ่มในกระดาษทิชชู่มันก็ เสี่ยงเป็นเชื้อรานะครับ ไม่ค่อยขึ้นนะครับผมเคยทดลองมาแล้วนะฮะผมก็เลยลองค้นพบวิธีนี้นะฮะ นะครับด้วยการนะครับเรานำลูก มะม่วงหาวมะนาวโหนนะครับที่เราคั้นน้ำมันมากินนะครับ บีบเสร็จแล้วเราก็เอากากมันเนี่ยครับกากมันนี้ก็ ที่เรา บีบไว้ทั้งหมดเลยนะครับก็มาใส่ถุง นะฮะถุงในที่นี้ต้องแบบ ต้องไม่รั่วนะครับต้องเป็นถุงที่มี ไม่ไม่มีไม่รั่วนะครับก็ จากนั้นก็เอากากของมันที่เราบีบไว้นะครับแล้วก็มัดปากถุงไว้นะครับไปไว้ตรงที่มีอากาศถ่ายเทหรือว่ามีแดดนะฮะมีแดดเข้าถึงนะครับไม่จำเป็นต้องตากแดดนะครับเอาไว้ในที่ร่มๆนะครับที่มีแดดรำไรอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับจากนั้นเราก็ทิ้งไว้นะครับ วิธีนี้มันจะงอกไวมากเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ผมก็จะทิ้งไว้ประมาณสัก ราวๆนะฮะสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์นะครับก็จะเห็นภาพอย่างที่เห็นนี่นะครับก็คือ ต้นอ่อนต้นงอกของไอ้เจ้ามะม่วงหาวมะนาวโห่นี่นะครับงอกเต็มเลยนะครับคุณผู้ชมเป็นร้อยๆต้นนะครับ นะฮะคือเราเอากากของมันเราก็ไม่รู้มันมีกี่เมล็ดนะฮะก็ลูกหนึ่งก็มีประมาณ นะตั้งแต่สิบเมล็ดขึ้นไปนะครับ เนี่ยเราก็บีบทีประมาณ นะฮะเกือบร้อยลูกเนี่ยแล้วก็มาบีบรวมกัน เนี่ยก็เอากากมาวางนี่นะครับ ก็ ต้นงอกที่เราเห็นนี่นะครับก็จะมีความยาวตั้งแต่หนึ่งนิ้วถึงสองนิ้วนะครับ นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับถ้ามีต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่อยู่ที่บ้านนะครับ ก็สามารถ เอามา เพาะง่ายๆได้แบบที่ผมกำลังทำอยู่นะครับพอมันงอกแบบนี้แล้วเราก็สามารถ ที่จะ ไปลงถุงดำได้เลยนะครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบกินลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับก็ลองไปเพาะดูนะครับด้วยวิธีการง่ายๆวิธีนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องณสยามสามหกห้าไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ